เกร็ดความรู้เกี่ยวกับเครป เครปเป็นขนมแผ่นบางๆ ที่ทำจากแป้ง ไข่ นม และน้ำตาล ทอดบนกระทะแบนๆ หรือเครื่องทำเครป มักจะเสิร์ฟพร้อมไส้คาวหรือหวานก็ได้ ถือเป็นขนมยอดนิยมที่มาจากประเทศฝรั่งเศส และแพร่หลายไปทั่วโลก ด้วยความหลากหลายของไส้และการปรับเปลี่ยนรูปแบบทำให้เครปเป็นที่ชื่นชอบของใครหลายคน ที่มาและประวัติ คำว่าเครปมาจากภาษาละตินว่าคริสบาซึ่งหมายถึงม้วนงอ หรือย่น เชื่อกันว่าเครปมีต้นกำเนิดมาจากแคว้นเบรตัง ทางตะวันตกเฉียงเหนือของฝรั่งเศส โดยในอดีตนั้น เครปมักจะทำจากแป้ง buckwheat flour และนิยมทานกันในชนบท ซึ่งเครปที่ทำจากแป้งบัควีตนี้เรียกว่า galette และมักจะเสิร์ฟพร้อมไส้คาว ส่วนเครปที่เราคุ้นเคยกันในปัจจุบันที่ทำจากแป้งสาลี และมีรสหวานนั้น เพิ่งได้รับความนิยมในภายหลัง วันเครปแห่งชาติ หรือ La Chandeleur หรือ Crêpe Day ในประเทศฝรั่งเศส มีวันพิเศษที่เรียกว่า La Chandeleur ตรงกับวันที่ สอง กุมภาพันธ์ของทุกปี ซึ่งเป็นวันฉลองเฉลิมการนำพระกุมารเยซูเข้าพระวิหารในศาสนาคริสต์ แต่ในทางวัฒนธรรมแล้ว วันนี้ยังถูกรู้จักกันในชื่อวันเครป ผู้คนนิยมทำเครปกินกันในวันนี้ และมีความเชื่อว่าหากสามารถพลิกเครปในกระทะโดยไม่ทำหล่น และจับเหรียญในมืออีกข้าง จะนำมาซึ่งความโชคดีตลอดทั้งปี ความหลากหลายของเครป เครปคาว savory crepe หรือ galette มักจะใช้แป้ง buckwheat flour เป็นส่วนผสมหลัก ทำให้ได้เครปที่มีสีเข้ม และเนื้อสัมผัสที่แตกต่างออกไป นิยมเสิร์ฟพร้อมไส้คาวเช่น แฮม ชีส ไข่ เห็ด หรือผักต่างๆ เครปหวาน sweet crepe ใช้แป้งสาลีเป็นส่วนผสมหลัก มีรสชาติหวาน นิยมเสิร์ฟพร้อมไส้หวานหลากหลาย เช่น ผลไม้สด ครีม ช็อกโกแลต แยม น้ำผึ้ง หรือไอศครีม เกร็ดน่ารู้เพิ่มเติม วิธีการทำ เคล็ดลับในการทำเครปให้อร่อยคือการใช้กระทะที่ร้อนจัด และทาน้ำมันบางๆ เพื่อไม่ให้เครปติดกระทะ รวมถึงการเทแป้งในปริมาณที่พอเหมาะ และกรอกให้ทั่วกระทะอย่างรวดเร็ว เพื่อให้ได้เครปแผ่นบางเสมอกัน เครปซูเซตเป็นเครปหวานที่มีชื่อเสียงที่สุดชนิดหนึ่งของฝรั่งเศส ทำโดยการราดซอสที่ทำจากเนย น้ำตาล น้ำส้ม และเหลาแกรนมานิเย แล้วจุดไฟให้แอลกอฮอล์ระเหยออก หรือ flambe ทำให้เกิดกลิ่นหอมและรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ การเสิร์ฟ เครปสามารถเสิร์ฟได้ทั้งแบบพับเป็นสามเหลี่ยม ม้วนเป็นแท่ง หรือพับครึ่ง แล้วจัดวางให้สวยงาม เครปเป็นขนมที่สามารถปรับเปลี่ยนได้หลากหลายตามความชอบ และเป็นที่นิยมในหลายวัฒนธรรมทั่วโลก หากคุณมีโอกาสลองทำเครปในแบบของคุณเองดูสิ ขอขอบคุณข้อมูลจากนางสาวพัสชนัน แสงอรุณ ขอขอบคุณภาพจากทัศนีสะท้องล้อม ขอขอบคุณการให้เสียงจาก เอ ไอ Studio